สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราเช่นเคยค่ะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะมาดูกันว่าราคากลางของยางแต่ละชนิดจะปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเท่าไหร่กันบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงานค่ะ ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคากลางวันนี้อยู่ที่ หกสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับลดลง หนึ่ง บาทค่ะ ราคาท้องถิ่น หกสิบ บาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง หกสิบสี่ บาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้น เก้า สตางค์ค่ะ ส่วนราคาท้องถิ่นวันนี้จะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด บาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลาง หกสิบแปด บาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น หกสิบห้า บาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง ห้าสิบห้า บาทหนึ่ง สตางค์ อันนี้ทรงตัวนะคะ ส่วนราคาท้องถิ่น ห้าสิบสอง บาทหนึ่ง สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง ยี่สิบเจ็ด บาทห้าสิบ สตางค์ ส่วนต่างยังทรงตัวอยู่ค่ะ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่ บาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง สามสิบ บาทยี่สิบห้า สตางค์ ส่วนต่างทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ด บาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคากลาง สามสิบห้า บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาส่วนต่างยังทรงตัวค่ะ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ สามสิบสอง บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วยเครปอยู่ที่ สามสิบแปด บาทห้าสิบ สตางค์ ส่วนต่างทรงตัว ส่วนราคาท้องถิ่น สามสิบห้า บาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ มีทั้งปรับเพิ่มขึ้นและก็ลดลงทรงตัวด้วยค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยค่ะ